โอ้ ไม่เป็นไรเว้ยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไร
หิวแล้วว่า
หิวว่ะ
ว่าปะอยากกินอะไรแบบทอดๆกรอบ
ไม่ต้องไป
ๆบรรยากาศดีนะ น่านอนมากเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ต่อไปเพลงเมาคลีล่าสัตว์
เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์แพ้แช่คันแพ้แช่คัน
เอาดิแค่เชคาน
เฮ้ย
เต้นแรงไปหรือเปล่าเนี่ย ต่อไปเพลงสามัคคีชุมนุม
พวกเรา มา
สมัครสมาล้วนนี้จิตชื่นบาน
เฮ้ย
ไม่จับเบื่อ
เป็นอะไรเนี่ยนี่มันช้า
รักสมัครสมาน ช็อต
เฮ้ย
ช็อตรถ หยุดทำไมมันจะต้องติดตรงนี้
ทำได้ไงเนี่ย
มันสุดยอดมากเลยใช่ปะ
มันเดินถูกเชือดในตำนานเลยนะเนี่ย
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ โอ้ ไม่เป็นไรเว้ยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรหรือเปล่าเป็นไรหรือเปล่าเป็นไรหรือเปล่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
มันมีแพ้มันมีแพ้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็น
มันมีเธอมาเธอ
เงื่อนพิล่อเนี่ยมันก็ต้องซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายก็ต้องขึงให้ตึงเวลาจะใช้งานอะไรเนี่ยมันต้องพับ เนี่ยมันต้องพับ ทำไมเธอเดินติดอาจารย์ขนาดนี้เนี่ย
ผมจดตามที่อาจารย์บอก
ตั้งใจเรียนมาก
ครับ
เฮ้ยหิวแล้วว่า
หิวว่ะ
ว่าปะอยากกินอะไรแบบทอดๆกรอบๆ
ไม่ต้องไปเดี๋ยวเราจะหาอาหารให้เอง มาแล้วไป
ปลาดิ้นของจริงเว้ย
มาแล้วเอาเลย
บรรยากาศดีนะ น่านอนมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
เหนื่อยเนาะเฮ้ย เดี๋ยวฮะขออีกที่หนึ่งขออีกที่หนึ่ง
อะไรนะไม่หายหรอก
เฮ้ย
ฮะ
อาจารย์บอกว่าต้องทำสัญลักษณ์เดี๋ยวหลง
โอ้ยไม่หายหรอก
ไม่ได้
3ต้นเอง
ไม่ได้
ไปเถอะเราไปเถอะเราไปกันเถอะ
เดี๋ยวถ้าหลงนะต้องพึ่งสัญลักษณ์เรา
Let me take a selfie.
เอ้าของหาย
เชือกอะหมวกอะ
หายหมดเลยเอ้าแล้วเอาคอเอ้าหายหมวก
เออว่ะ
เฮ้ยก็ยืนท่าแปลกๆด้วยเมื่อกี้ยืนท่านี้นี่ยืนท่านี้
เฮ้ยท่านี้
อ๋อ
ท่าอะไรวะ
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้เรื่องว่าของไปไหนวะเนี่ย
เมาปะเนี่ย
อะไรบอกแล้วของหายอ่ะ
นั่นน่ะดิ ฮะ
เฮ้ย
คุ้นๆใช่ปะ
ของเราปะ
มันคุ้นๆอ่ะใช่ปะ
เฮ้ยเนี่ยเหมือนหมวก
เมื่อกี้เรามาเจอมันอยู่เลยที่หลุดๆอ่ะเฮ้ยตาม
เร็วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับสายไหนในวิชาลูกเสือทุกๆคนเป็นสายไหนกันบ้างเอ่ยโชติเป็นสายไหนอะ
สายลุย
สายลุยลุยยังไงอะ
ลุยสมาลาหุย
บาบูสายไหนคะ
ชิวครับชิวครับสายชิวครับ
ชิวคือ
นอนทุกที่นอนทุกท่า
เขาเรียกว่าสายนอนเขาไม่ได้เรียกว่าสายชิวตัวพี่เขาก็กาค่ะสายเป๊ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะและที่สำคัญเลยนะถ้าทุกคนเป็นสายไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะจะได้รู้ว่าลูกเสือเนี่ยมันมีสายไหนบ้างถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันนะหรืออยากให้พวกพี่ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับลูกเสือหรือเมาคีอะไรอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะที่สำคัญเลยนะต้องกดกระดิ่งด้วยนะจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของโกโก้กาก้านะคะไปแล้วสำหรับวันนี้ไปแล้วโกโก้กาก้าวันยาว ดูชีสดูความชีสเยิ้มนี่ดูความยืดของชีสดู ความยืด